สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เช่นเดิมเลยค่ะ เรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆ มาอัปเดตให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกัน สำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับสาขาวิชาการบัญชีของคณะบริหารธุรกิจนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในกิจกรรมครูต้นแบบพลิกห้องเรียนเปลี่ยนการสอนด้วยพลังของวัฒนธรรมค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันวิมลนาคทัศน์นะคะ สาขาวิชาการบัญชีคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครค่ะ พร้อมกับทีมนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะคะ ในกิจกรรมครูต้นแบบพลิกห้องเรียน เปลี่ยนการสอนด้วยพลังของวัฒนธรรม ภายใต้โครงการไทย พี บี เอส Learn Next Sustainable City ค่ะ จัดโดยองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือว่าไทย พี บี เอส ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ สำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็คือผลงานอาภรณ์แห่งภูเก็ต เมื่ออาหาร อาคารและอาภรณ์ สื่ออัตลักษณ์พาเล่าเรื่องเมืองยั่งยืนค่ะ ก็จะเป็นการนำเสนอแนวคิดนะคะ การจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ จากต้นทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ต ผ่านมิติของอาหาร อาคาร อาภรณ์ แล้วก็อารมณ์ค่ะ ในหัวข้อ เคบายาโมเดลนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาภรณ์จากวัสดุท้องถิ่น เพื่อสร้างอัตลักษณ์ของภูเก็ตค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้เห็นถึงคุณค่า มีทัศนคติที่ดีค่ะ สร้างสรรค์ด้วยทักษะ แล้วก็เข้าใจด้วยความรู้ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงพลังของครูผู้สร้างแรงบันดาลใจค่ะ ที่ได้ใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือในการพลิกห้องเรียนนะคะ สู่การเรียนรู้ที่มีชีวิต แล้วก็มีความหมาย พร้อมกับขับเคลื่อนแนวคิดเมืองยั่งยืนค่ะ ผ่านพลังของการศึกษานะคะ โดยได้บูรณาการความรู้ด้านของการบริหารธุรกิจ การสร้างสตาร์ทอัพเพื่อเติบโตแล้วก็ยั่งยืน บนมิติของ อี เอส จี อย่างแท้จริงค่ะ ผ่านการจัดการศึกษาในระดับประถมศึกษา มัธยม ปวช ปวส และระดับอุดมศึกษาค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานเรื่องราวนะคะ แห่งวัฒนธรรม วิถีชีวิต ซึ่งก็จะนำมาสู่เศรษฐกิจของชุมชน ซึ่งอาภรณ์นะคะ ไม่ใช่เพียงเพียงแค่ผืนผ้า แต่ว่าคือความงามแห่งจิตวิญญาณของผู้คน ที่ได้ถูกเรียงร้อยเรื่องราวค่ะ วัฒนธรรม แล้วก็ความภาคภูมิใจในบ้านเกิด แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คุณครูได้ไปทำบูรณาการการปรับประยุกต์ตามบริบทพื้นที่ของตนเอง ก่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชน แล้วก็สังคมอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งผลงานนะคะ ของอาจารย์จากคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนคร ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในครั้งนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ ที่ความร่วมมือระหว่างราชมงคลพระนครกับโรงเรียนราชวินิตมัธยมค่ะ โดยทางราชมงคลพระนครนะคะ ก็ได้ให้การต้อนรับผู้บริหารจากโรงเรียนราชวินิตมัธยมค่ะ ซึ่งนำโดยดอกเตอร์เทพฤทธิ์ยอดใสนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตมัธยม พร้อมด้วยนางปานิดาวรรณบุตรนะคะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางนิตยาหงสุพังพัฒน์นะคะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล การเงินและสินทรัพย์ค่ะ และนายสยามรัฐลอยพิมาน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โดยมีดอกเตอร์ณัฐวรพลรัศดิวัชรบุญ รักษาราชการแทน รักษาราชการแทนอธิการบดีราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ได้ให้การต้อนรับนะคะ ที่ห้องประชุมรพีพัฒน์ อาคารรพีพัฒนาศักดิ์ราชมงคลพระนครค่ะ โดยหลังจากที่ราชมงคลพระนครและโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะ ได้ร่วมกันลงนามบันทึกความเข้าใจทางวิชาการ เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็เลยได้มีการหารือร่วมกันค่ะ เกี่ยวกับการจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกันพัฒนางานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ รวมถึงปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ค่ะ แล้วก็ด้านสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ตลอดจนให้สิทธิ์เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ดอกเตอร์เทพฤทธิ์ยอดใสนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของโรงเรียนราชวินิตมัธยม ก็ยังได้มอบกระเช้าดอกไม้ เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่ ดอกเตอร์ณัฐวรพลรัศดิวัชรบุญ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รักษาราชการแทนอธิการบดีราชมงคลพระนครด้วยค่ะและในวันเดียวกันนี้นะคะ ดอกเตอร์ณัฐวรพลรัศดิวัชรบุญ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแข ยังได้เข้าพบกับนางวรัญญาลีลาบุรณพงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการเขตดุสิตนะคะ ที่สำนักงานเขตดุสิต เพื่อแสดงความยินดีค่ะ ในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขตดุสิต พร้อมทั้งได้ร่วมกันหารือนะคะ เกี่ยวกับแนวทางในการสนับสนุนการทำงานแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนาชุมชนในพื้นที่ของเขตดุสิตอีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะไปดูกันที่การจัดหลักสูตรนะคะเพื่อเป็นการยกระดับผู้สรรหาแรงงานข้ามชาติซึ่งก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างสามองค์กรค่ะ โดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมกับทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนและองค์การระหว่างประเทศเพื่อการยกย้ายถิ่นฐานจัดหลักสูตรฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการระยะสั้นนะคะตามมาตรฐานอาชีพอาชีพผู้สรรหาแรงงานข้ามชาติระดับสี่และระดับห้าซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่หกและก็เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีดอกเตอร์สรสุธีบัวพูลค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนานวัตกรรมราชมงคลพระนครได้เป็นประธานในพิธีเปิดเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านการสรรหาแรงงานข้ามชาติให้ได้เป็นไปอย่างมีจริยธรรมเป็นธรรมและตรวจสอบได้ตามมาตรฐานสากลนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะและในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ด้วยหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะคะอยากส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนต่อกับราชมงคลพระนครของเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ